สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอ้วน Fat Bike Shop อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีวัยรุ่น Japan มานำเสนอนะครับ นี่อะไรครับผม วันนี้มาเจอกับ Suzuki vanvan นะครับ 125 cc นะครับ ตัวนี้ ลองมาดูนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสภาพแบบสวยมากนะครับผม โอ้โห ใหม่ใหม่กริบเลยนะครับคันนี้ ลองมาดูนะครับ คันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง 21,000 โลนะครับ ดูนะครับรายละเอียดนะครับโอ้โหแผงคอนี่ยังใหม่ๆเงาๆเลยนะครับ แล้วก็มีชุดแฮนด์แต่งของ Rizoma นะครับ รถเดิมๆหมดนะครับ ผมท่อเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆไม่เคยแกะนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ใสๆเลยนะครับผม ชุดสีสวยมากครับ เงากริบเลยนะครับ ยางหน้าหลังดอกยังเต็มๆนะครับ ก็ การใช้งานตามอายุของมันนะครับ ตามปีนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2014 นะครับ นี่นะครับผม Made in Japan นะครับ รุ่นนี้ค่อนข้างหายากแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีใครปล่อยกันนะครับ และสภาพอย่างนี้นะครับโหน่าเก็บมากนะครับ นะครับ แผงคอโช้คใสๆนะครับ ซี่ลวดยังใสๆนะครับผมเครื่อง สวยๆเลยนะครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้อีกนานนะครับผม เรามาดูรอบๆคันนะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ คันนี้ภาษีปี 65 นะครับ ภาษีถึงกรกฎานะครับ ตัวนี้เรามีบังโคลนหลังเดิมให้นะครับ ถ้าตอนซื้อเดี๋ยวผมแถมให้นะครับ เอาไปใส่ได้เลยครับผม แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไฟท้ายแต่งครับ ไฟท้ายเดิมก็มีให้นะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องดีกว่าครับ ขออนุญาตนะครับ ตัวนี้มันต้องกำคลัตช์สตาร์ทนะครับ ทีเดียวติดนะครับ ระบบไฟติดครบหมดนะครับ ไฟท้าย ไฟหน้า ไฟหลัง ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ รถขี่นิ่มๆเลยครับ พร้อมใช้งานนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ เครื่องเงียบมากนะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่บอกเลยคันนี้ไม่ผิดหวังครับ เอาไป สวยกริบแน่นอนนะครับ เอาไปจอดในตู้โชว์ได้เลยนะครับ จอดในห้องกระจกได้เลยนะครับ สวยขนาดนี้ เดี๋ยวลองเร่งเสียงเครื่องให้ฟังนะครับ ครับผมก็ท่านใดสนใจยังไงติดต่อมานะครับของเรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัด 1-2 วันถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผม เรามีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับสภาพสวยคัด มาแล้วทุกคันนะครับผม ใครสนใจติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม